เพิ่งพี่น้อง <coughs> นี่กำลังงามเลยค่ะ อ่า กำลังเชื่อม สิเบิ่งดูว่า อันที่เรา ไม่ได้ เอาน้ำออกมันจะเปรี้ยวมากไหม อันที่เอาเซตไปเมื่อกี้เนี่ยบ่เปรี้ยวค่ะ อร่อย ลองอันนี้ลองเบิ่ง ว่ามันจะเป็นยังไง แต่ว่าแช่ไว้ตั้ง คืนกว่าๆพุ่นล่ะค่ะ เห็นไหมน้อยลงละ เหี่ยวลงเซย ตึงๆคือเหี่ยวลงได้อะ โอ้ย เกือบเต็มหม้อให้มันลดลง ลดลงเหลือซ้ำนี่ แต่ว่าน้ำหวานมันหลายเลย น้ำหวานเนี่ยมันเยอะจังเลย พุ่นนะ ปาดน้ำเชื่อมกล้วย อ๋อ ถ้าบ่มาเฮ็ดจั่งซี้ก็มันก็หล่นถิ่มพี่น้อง ปลูกไปต้นเดียวดกดก อยู่หลังบ้าน ปลูกไว้หลายปีแล้วล่ะ อืม อืม